สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับ ตอนเช้าๆ พี่น้องของมื้อเลขออกนะครับผม มื้อแลงเฮาก็จะฮู้ผลกันแล้วนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดนะครับ ดอลลาร์ก็ตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกันนะครับ คันตามได้ตามไปทันทีนะครับ ตามบ่ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC นำนะครับผม คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางนะครับ ของอาจารย์ทองฟ้าขาด มาบอกมาเล่านะครับ มาบอกให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับผม เม็ดเดียวชุดเดียวนะครับ คันผู้ใดอยากลงทุนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม เดี๋ยวดอลลาร์เขียนให้เบิ่งเลยก็แล้วกันนะครับ บ่ต้องเสียเวลากระโดนพี่น้องนะครับ อาจารย์ทองฟ้าขาดนะครับผม ที่เพิ่นได้ฉายานี้เพราะว่าเพิ่นมักจะให้ตัวเลขบ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับผม แล้วฟันขาดไปเลย เข้าเป็นเข้า หลุดเป็นหลุดนะครับพี่น้อง มื้อเช้านี้นะครับ อาจารย์ทองฟ้าขาดได้โทรคุยกันกับคุณแม่ขวัญนะครับ คุณแม่ขวัญเลยโทรมาบอกดอลลาร์แล้วพี่น้อง ดอลลาร์ก็เลยถือโอกาสเอาตัวเลขของอาจารย์ทองฟ้าขาดมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน เพราะว่ามันบ่หลายคู่บ่หลายชุดนะครับผม เม็ดเดียวเลยนะครับ ชุดสามตัวนะครับ คันผู้ใดอยากไปเฮ็ดหกประตูก็ได้เด้อพี่น้องนะครับ เม็ดเดียว เพิ่นว่านะครับ 169 นะครับผม อ๋อ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง พิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางก็แล้วกันพี่น้องนะครับ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ทองฟ้าขาดนะครับผม 169 เม็ดเดียวชุดเดียวเท่านั้นนะครับผม ขอบคุณอาจารย์ทองฟ้าขาดนะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ นะพี่น้องเนาะนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันในมื้อนี้พี่น้องครับ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ